สวยครับ mbappe ขยันแล้วไปแย่งบอลมาได้ ให้ออกมาลูกนี้กุนโดกัน mbappe ตัดเข้าในแล้วปั่นด้วยขวา ลูกนี้ mbappe ตัดเข้าในแล้วปั่นด้วยขวาของโคง มาครับให้มาที่ยาย่าและ mbappe พลิกคนเดียวอีกแล้ว mbappe หลอกล่อ mbappe ปั่น นี่คือ mbappe ที่ยิงไกลได้นิดหน่อยครับ สวยครับมา ไปกันต่อ มาครับ ไปครับ ไปครับลูกนี้ เปโด เปโดเปิดมา mbappe แย่งมงหุ้ย mbappe ก็มงดีเหมือนกันนะเนี่ย
mbappe เรียกร้องแล้วลูกนี้ทำชิงหนึ่งสองสามสี่ mbappe mbappe หลอกล่อมาแล้วครับ mbappe ดวลเลยดวลเลย mbappe mbappe ดวลเลย mbappe ดวลเลยนี่คือความผิวคล่องของ mbappe